อ๋อ ล้อลอยได้ครับล้อลอยได้ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่าน อยู่กับช่อง YouTube รถดั้มสวยๆจารัตครับ ก็ยังอยู่ที่อู่ชายใหญ่ครับ อู่ชายใหญ่ผู้ผู้โด่งดัง ใหญ่สมชื่อครับดูครับดูแต่โฟกเล็บก็รู้แล้วว่าใหญ่ไม่ใหญ่ นี่ ดูล้อหน้าครับ มาตรฐานเลย เอามาเล่นของหนักโดยเฉพาะเลยครับ โอ้โห ถุงลม โอ้ หลายตังค์เหมือนกันนะเนี่ยเฉพาะตัวเนี้ย ช่างนี่เอาไปใส่อะไร
ยังไม่รู้ครับ
เอา
แค่ จะถอด จากเฟืองนี้ไปใส่ของคันนี้ครับ
อ๋อ
เพราะว่า
เป็นไร
ข้างหน้าก็สลับเรียบร้อยแล้วเหลือข้างหลัง
อ๋อเรือข้างหลัง
ครับเป็นชุดของมัน
อ๋อ ชุดเร็วใช่ไหมเฟืองเร็ว
ครับ ครับ
อ๋อ ถอดสลับ ตัวนั้นลูกหน้าใส่เรียบร้อยแล้วจะจะถอดลูกหลังเอาลูกหลังนั้นมาใส่ตัวนี้เอาตัวนี้ไปใส่ตัวนั้น เพราะว่าคันนี้มันเป็นเฟืองช้าครับ จะยัดเฟืองเร็วให้ ลูกค้า ทำงานแบบนี้มันก็มีความสุขไปอย่างหนึ่งนะ มีความสุข ถือว่า เอ่อทำอยู่ในร่ม แล้วก็ได้ความรู้ไปด้วยนะครับได้ความรู้ไปด้วย เกี่ยวกับช่าง สิ่งไหนที่เราไม่เป็นเราไม่รู้ก็ อาจจะได้มารู้อยู่นี่นะครับ เพราะว่าเราทำไปเดี๋ยวชายใหญ่ก็จะบอกก็จะสอน อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับเรานะว่าเราจะ เก็บเกี่ยวเอาประสบการณ์จากชายใหญ่ ได้เยอะแค่ไหนครับ ถ้าตั้งใจก็ ผมว่า อนาคต อาจจะได้ไป ทำเองนะครับอาจจะได้ไปเปิดอู่เองซ่อมเองได้นะครับ ใครที่อายุยังน้อย ที่อยากจะเป็นช่างอยากจะเรียนรู้ประสบการณ์ ไม่จำเป็นต้องเรียนจบสายช่างนะครับ มาปฏิบัติเลยก็ได้ เรามาเดี๋ยวเขาจะจะบอกไปอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ เก็บเกี่ยวความรู้ประสบการณ์ เผลอๆยังดีกว่าที่เราไปเรียนมาอีกนะครับ เพราะว่าอยู่นี่ครับ ส่วนมาก ดัดแปลง แต่งเพิ่ม เสริมเพิ่ม ตรงไหนไม่ดีแก้ไขไปเรื่อยๆ ด้วยประสบการณ์ของชายใหญ่ที่ต่อรถมาหลายคันนะครับ เขาก็จะพัฒนาเองตัวเองไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ตรงไหนไม่ดีเขาก็จะเปลี่ยน เขาก็จะแก้ไขครับ เนี่ย อย่างช่างสองคนเนี่ย สมมติว่าไม่เป็นช่างมาเลยก็มาอยู่นี่ก็อาจจะได้มีความรู้นะครับ อยู่นี่ชายใหญ่อาจจะบอกสอนวิธีทำอย่างนี้ทำอย่างนี้ ก็เก็บเกี่ยวความรู้เอาเองครับ เก็บเกี่ยวความรู้เอาเองเลย
ต้องขอลูกมาขอลูกมาแล้วก็น่าจะยกให้มันสูงได้
ยากไหม
มันมันไม่ยากครับแต่มันแคบ
แต่มันแคบ
ครับ
แบบนี้เราต้องเลื่อนอันนี้ออกมาไหม เลื่อนล้อออกมา หรือ
ว่าจะไม่เลื่อนครับว่าจะขอลูกหนักเอาแล้วก็ถอดอันนี้แล้วก็ดึงมา
อ๋อ ดึงไปเลย มันแคบมันติดไอ้ตัวนั้นเนาะ
ครับ
ติดไหม ถึงไหม
ไม่น่าติดครับเพราะว่ามันเหลือเหลือเยอะ
อืม
น่าจะเอาจระเข้ช่วยข้างล่างครับ
อ๋อ
สอดเข้านี้ช่วย
อืม
แล้วก็อืมแต่ว่าไม่ได้ยังไงก็น่าจะถอยหลัง
อันนี้มาจากไหนนี่ มาจากไหนนี่
จากทางซ้ายครับ
ละหานทราย กลับบ้านนี่ นี่ล่ะ
เหมือนกัน
ฮะ
เหมือนกัน
อยู่นี่
อยู่ละหานทราย
หานทราย มาด้วยกัน กลับบ้านทุกวันเลย
บ้านทุกวัน
อยู่ตรงไหน
อยู่ตรงโรงงานเจโกยอ่ะ
อ๋อ เป็นช่างมาก่อนไหม เป็นช่างมาก่อนแล้ว อ๋อ แจ๋ว เคยเป็นช่างมีประสบการณ์มาก่อนแล้ว
ก็ที่นี่แหละตัดสายน้ำมันด้วย
เป็นช่างมาก่อนก็ดีครับ ดีไปอย่าง ถือว่าปล่อยได้เลย ต่อเป็นเทเลอร์แทนเตี้ยครับ คันนี้ เอส เจ็ดร้อย คัสซียาวเลย เดี๋ยวพาไปดูข้างในหน่อย โอ้ สวยงามมากเลยเดิมๆ โอ้ ตัวนี้ไม่ใช่หน้ายื่นครับ ดูทรงไปแล้วน่าจะใส่เฟืองท้ายเสร็จน่าจะเอา เอาเข้าไปทำสีก่อนหรือเปล่า ช่วงนี้ เอส เจ็ดร้อย ขายดี มาแรงครับ มาแรง ชุดแต่งก็เยอะ ดูภายในกันหน่อย โอ้ สนใจก็มาดูได้ครับที่อู่ชายใหญ่ครับ ต่อรถดัมต่อรถเทรลเลอร์ อ่าเหลือรถเกี่ยวยังไม่ได้ต่อครับ เกี่ยวยังไม่ได้ต่อ ดัมรถเทรลเลอร์รถอีแตนต่อหมด ตอนนี้กำลังเดินระบบ ไฟแล้วก็ ระบบ A ครับ ช่างมาทำถึงอู่เลยครับ สะดวกสบายครับเขาน่าจะเป็นช่างประจำครับทำที่อู่นี้เลย โดยตรงครับ คันนี้น่าจะเตรียม ขึ้นกระบะเหรอพี่แก้ว เตรียมขึ้นกระบะ
ครับผม
พ่นสีก็สีเรียบร้อย ขึ้นกระบะก่อนค่อยไปทำสีป่ะ คันเนี้ย
มัน ทำยาก
ฮะ
เดี๋ยวมันจะไม่เรียบร้อย
เหรอ
ทำสีก่อน
ฮะ
มันจะได้ไม่ต้องเกะกะ บุก บุกบุกซ่อนเร้น
ขึ้นกระบะเลยใช่ไหม
ขึ้นเลย
พอพ่นอันนี้เสร็จขึ้นกระบะเลย
ครับผม ตั้ง บาขึ้นไปแล้ว
อ๋อ แปด อี ป่ะตัวนี้ แปด อี หัวโหนกหัวโหนกเขาเรียกว่าหัวโหนก นั่นหัวมันโหนกนั่น
เดิมทีไม่มีตัวนี้ใช่ป่ะ
ครับ
จะเป็นโค้งๆนะ
อ่า ตัวใหม่ตัวนี้
อ๋อมีหลายรุ่นนี่ว่ะรุ่นนี้ใช่ป่ะ
หลายรุ่น ครับ เฮ้ยเครื่องตัวนี้มันใส่รถเกี่ยวไหวไหม ไหวไหมเพราะมันเร็วเนี่ย ผมว่าน่าจะไหวนะแจ๋วเลยแหละ remap พร้อมใส่กล่องพร้อม โอ้แรงโคตร
นี่ไหมเขาเอาไปใส่ รถเกี่ยว
ฮะ
เร็วมันเร็วไปใส่รถเกี่ยวมีไหม
มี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 
แต่ตัดกล่องอะไรทิ้งหมดเลย
ครับ ไม่ใส่กล่องด้วยเลยบางคันอ่ะ
หลอก
ใช่ remap เรียบร้อย
ถ้าไม่มีกล่องแล้วไปไม่ได้ใช่ปะ
ครับ ใส่กล่องเรียบร้อย สดมากเลยครับคันนี้สวยมากดู ไม่มีเยิ้มเลยอ่ะ กระบอกดำสามมิตรครับ อูนี้มีแต่กระบอกดำสามมิตรอย่างเดียวเลย ใครซื้อไปถือว่าคุ้มเลยอ่ะ มาตรฐานเลยดูการเก็บงานครับ เชื่อม เฉพาะดำสามมิตรนี่มันใช่จะสี่หมื่นอัพบ่ ชุดกระบอกชุดปั๊มเนี่ย คุ้มมากเลยหกตันครับ ลูกค้าซื้อจากอู่ชายใหญ่ไปนี่ไม่ต้องห่วงครับ ตอนนี้ก็น่าจะเกือบ ได้เวลาเลิกงานแล้วเลิกงานหรือยัง ใกล้แล้วใกล้แล้ว ได้เวลาเลิกงานแล้ว เดี๋ยวผมก็จะ ขอลาชายใหญ่เลยแล้วกันนะครับ พวกนี้เครื่องอะไรนี่ ฮะ เครื่องอะไรอย่างวะ กลับก่อนแล้วครับชายใหญ่ สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ ครับผม
ชายใหญ่
ไข่เล็กครับ
ลูกชาวนาครับ
<laughs> ไข่ใหญ่ไข่เล็กครับ
ชายใหญ่ไข่เล็กวะ
หาที่นั่งตาม ลำบากเลยครับ
โอ้
โอ้คนไหนกินมันเยอะแน่นอน
ว่างๆก็แวะไปเยี่ยมเยียนดูบ้านอย่างเด้อ
โอเคโอเคครับ
โอ้ยเนาะ
ไปยำไหนเสียเงินยำนั้นเนาะ
ฮะ
ไปยำไหนเสียเงินยำนั้นเลย
เสียเงินหยัง
ซื้อรถเขาตลอดเนาะ
โอ้
ว่าแต่ขายรถเนาะโอ้ย
ตาย
นั่งนั่งนั่ง
กลับแล้วผมกลับแล้ว
เอาละวะ
เดี๋ยวมันสิค่ำ มันสิมืดก่อน ไป อันนี้อะไรนี่ เงียบบ่
เอามาใส่ของลูกค้าจัน
อ๋อ
ผมซื้อมาแล้วรอบนึง มันเล็กไป
เนี่ย มันเล็กไป
เออมันเวลาเรา หุบขาไปมัน
พอไปใส่คันนั้นเหรอนั่นล่ะ
ใช่ใช่เนี่ยมันหุบขามามาชนไอ้เนี่ย ชนถังซุปปี้
อ๋อ
มันหุบขาไม่ได้ ก็เลยต้องขายทิ้งไปแล้วไปซื้อมาใหม่
อ๋อ ดีนะขายง่ายอยู่เนาะ ขายได้เร็วอยู่
นั่นแหละ
ไปเดี๋ยวผมกลับกันแล้ว
กี่มือมาเอานี่
ฮะ
กี่วันมาเอา
ใช่ว่าเพลาเดียว diff lock แบบไหน
เนี่ย
แบบไหน
รถเพลาเดียวแต่มี ดี แอล
อ่า นาย diff lock มันอยู่ไหน
นี่
อ๋อ
ก็คือเวลาที่มันมันลื่นใช่ไหมปกติรถทั่วไปไม่มี
มันทำงานยังไง
diff lock มันมันลื่นฝั่งไหนคือแรงเสียดทานฝั่งไหนมันน้อยมันก็ จะฟรีฝั่งนั้นใช่ไหม
อ่า
อ่า แต่นี่เวลา
แต่นี้ฟรีสองล้อเลย
เวลาเรายิง diff lock มันก็จะฟรีสองล้อเลย
อ๋อ
ดีนะ
ดีแล้วดีแล้ว
ช่วยได้เยอะ ครับ
เจ๋วเลยแล้วนี่
แล้วมันเป็นสามสแลก เอ๊ะเคยเจอสามสแลก
อ่า
เพราะเมื่อกี้มันจะอยู่ไม่กลาง
อ๋อ
ฝั่งนี้อยู่ใกล้กว่ามันจะมันจะกดเพลากำลังมากกว่าเพลาตาม
วันนี้แบบนี้ก็ดีแล้ว ทำ diff lock แบบนี้ก็ดีแล้ว นี่ ก็สีสวยเนาะคันนี้เอาเอาทำอะไร
ถ้ามีคนซื้อก็ขายไม่มีคนซื้อผมจะทำเป็นเลือ
ทำเทเลอร์
ซีสวยเลยแหละ
สวยสวย
พอกันกับคันเขียว
อืม
แต่นี่มันจ้าวกว่าแต่มันเป็น พี สิบเอ็ด ไง
อ๋อเป็น พี สิบเอ็ด
พี สิบเอ็ด
ทำไม พี สิบเอ็ด มันแรงกว่าป่ะ
พี สิบเอ็ด เขามองว่าเครื่องมันเล็กกว่าแล้วมันน่าจะประหยัดน้ำมันกว่า
ใช่ไหม
แต่ผมว่ามันไม่ไม่ได้หนีหรอกเพราะว่าเครื่องใหญ่รอบมันก็เร็ว
นั่นแหละ อืม พวก เค สิบสาม ซี มันใหญ่กว่าใช่ไหม
อี สิบสาม
อี สิบสาม
เครื่องใหญ่กว่า สามร้อยเจ็ดสิบ สามร้อยแปดสิบแรง
แบตนี่ติดติดมาเลยใช่ไหมนี่ ซื้อมาน่ะ เขาเปลี่ยนให้ใหม่เลย
เปลี่ยนให้ใหม่
อ๋อ
ก็เหมือนเดิมนะเปลี่ยนให้ใหม่
ระบบกล่องฟิว
พี สิบเอ็ด ซีสวยมาก
อืม ไปเดี๋ยวผมกลับก่อน
ครับผม
มันสิคำ ดูรถผมอ่ะกว่าจะไปถึงบ้านอ่ะ
ฮะ
ดูอ่ะ
แรง
ผมขี่เกวียนมาเลย
โอ้ย
นี่เพิ่งมา
power แล้วบ่
power แล้ว
power แอร์เย็นเลยนะ
ยิน
<laughs> เก่งมากไม่ยอมแวะมาหาสักทีเลยโอ้บอกไหวแล้ว
มาไม่ได้มันโควิด
อืมนกมันยังจำทางไม่ได้ อืม แต่ว่าตรงนี้คือข้าว
ไป
ขึ้นแล้ว
นี่ครับราชาใหญ่แล้ว เดี๋ยวมาเยี่ยมเยียนใหม่ สวัสดีครับผม
เบรกมือจะได้ทุกอย่าง
ใช้ได้ ทั้งลมไม่ขายป่ะนะ
เสียงเครื่องนิ่มมากเลยนะ นะ
อ่า
ขายแล้วจะไว้ใส่เทรลเลอร์
เนี่ย แล้วหัวมันหายไปไหนหมดอ่ะ
หัวก็มีนี่
อ๋อ ไป
ไปซื้อไปซื้อเข้ามา ขายไม่แพงก็เลยเอามา
ของเสียท็อปอ่ะลูกก็เริ่มเลย
อืม
หน้าบ้านแกน่ะ
โอ้โห